3 สิ่งนะคะที่ความลังเลใจมักหลอกให้คุณเชื่อค่ะ จนทำให้คุณนะคะ ชีวิตการงานไม่ก้าวหน้าสักทีค่ะ อย่าปล่อยให้ความสงสัยในความสามารถของตัวเองนะคะ มาบั่นทอนความแข็งแกร่งของจิตใจของคุณไปซะหมดค่ะ ระวังความคิดของคุณให้ดี การคิดว่านะคะ ฉันว่าฉันเจรจาธุรกิจคราวนี้ไม่สำเร็จแน่ๆเลย หรือฉันต้องทำขายหน้าต่อหน้าคนอื่นแน่ๆ อาจส่งผลให้คุณรู้สึกแย่หนักนะคะ มากซะจนกระทบกับการทำงานและก็อาจจะล้มเหลวจริงๆ เหมือนอย่างที่คิดไว้เลยก็เป็นได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณขอขึ้นเงินเดือนกับหัวหน้านะคะ โดยที่ยังไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำค่ะ ว่าคู่ควรกับเงินเดือนที่สูงขึ้นหรือเปล่า คุณอาจจะแสดงความไม่มั่นใจนี้ออกมา โดยไม่รู้ตัวนะคะ จนทำให้หัวหน้าเองก็ไม่ลังเลที่จะขึ้นเงินเดือนให้คุณเช่นกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณนะคะ เอาแต่กลัวว่าตัวเองคงไม่ดีพอจนไม่กล้าสบตากับใครๆเลย เวลาพบปะผู้คนในอีเวนต์ต่างๆ คุณอาจจะต้องเสียโอกาสในการสร้าง connection ใหม่ๆไปเลยค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะยิ่งย้ำให้คุณเชื่อว่าตัวคุณเองยังไม่ดีพอจริงๆค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับความคลางแคลงใจในตัวเองก็คือ มันมักมาจากความคิดลบที่เกินจริง แล้วก็ไร้ความเป็นเหตุเป็นผลค่ะ แต่คนเรานะคะก็มักจะหลงเชื่อความคิดเหล่านี้ได้ง่ายดายอยู่ดี และนี่นะคะคือ 3 สิ่งสำคัญค่ะ ที่ความคลางแคลงใจนะคะ มักจะหลอกให้คุณเชื่อ จนทำให้ชีวิตการงานนะคะ ไม่ก้าวหน้าสักทีค่ะ 1นะคะก็คือคนอื่นๆล้วนมั่นใจในตัวเองทั้งนั้นค่ะ หากคุณนะคะกำลังจะต้องขึ้นนำเสนองานกำลังออกตัวจากเส้นสตาร์ทการแข่งขัน หรือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณอาจจะเผลอคิดไปว่ามีเพียงแค่คุณเท่านั้นนะคะ ที่กำลังต่อสู้ในสมรภูมิความไม่แน่นอนนี้ เพราะคนอื่นๆนะคะ ก็ดูจะจัดการกับสถานการณ์ได้ดีดังนั้นเลยค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกคนล้วนเคยประสบภาวะไม่มั่นใจตัวเองด้วยทั้งนั้นเลยค่ะ คนรอบๆตัวคุณนะคะ ก็กำลังตั้งคำถามกับตัวเอง เช่นเดียวกันค่ะ ว่าพวกเขาดูน่าสนใจ ฉลาด หรือดีพอที่จะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า แม้ว่าจากภายนอกนะคะ พวกเขาอาจจะดูมั่นใจในตัวเองก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ความไม่มั่นใจนี้นะคะ มันหลอกเอาได้ค่ะ ว่าคุณไม่เหมาะสมหรือไม่พร้อมพอค่ะ เตือนตัวเองไว้ว่านะคะ ไม่ว่าใครก็จะต้องใช้ความพยายาม เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ทั้งนั้นค่ะ แม้แต่ผู้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ตามค่ะ 2นะคะ ความคิดลบเนี่ยคือสัญชาตญาณที่พยายามบอกคุณค่ะ การคิดลบนะคะที่เกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ อาจจะทำให้คุณคิดว่ามันเป็นเพราะสัญชาตญาณลึกๆของคุณที่บอกว่าคุณไม่ควรทำสิ่งนี้ แต่ทุกครั้งนะคะที่คุณทำสิ่งที่อยู่นอกพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง เจ้าความไม่มั่นใจนี่แหละค่ะที่จะโผล่เข้ามาคอยขัดขวางคุณเสมอค่ะ ไม่มีสิ่งใดการันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จเมื่อต้องทำสิ่งใดบนความเสี่ยงนะคะ แม้จะไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าคุณควรจะต้องปล่อยให้ความกลัวหรือความไม่แน่นอนมาหยุดคุณไว้ค่ะ สัญชาตญาณในการหวาดระแวงนะคะ ระแวดระวังปัญหาแล้วก็ไตร่ตรองตัวเองเป็นสิ่งที่ควรมีค่ะ แต่ว่าความคลางแคลงใจในตัวเองนั้นต่างออกไปนะคะ มันเป็นเสียงที่จะคอยหลอกหลอนให้คุณยอมแพ้ แล้วก็ทำให้คุณเชื่อว่านี่แหละเป็นสิ่งที่สัญชาตญาณกำลังบอกค่ะ 3 นะคะ ความคลางแคลงใจเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าคุณไม่มีทางก้าวหน้าได้ การที่คิดว่าตัวเองนะคะจะทำไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ และไม่ควรพยายามต่อ จริงๆแล้วค่ะ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมีข้อดีเหมือนกันนะคะ ถ้าอยู่ในปริมาณที่พอดีค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่เสนอว่านักกีฬาชั้นนำทั้งหลายก็ได้ประโยชน์จากความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยระมัดระวังนะคะ มากเป็นพิเศษ จึงทำให้ฝีมือได้ดีกว่านักกีฬาที่มั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ก็มักจะสอบได้คะแนนสูงกว่านักเรียนที่มั่นใจตัวว่าตัวเองทำได้ดีค่ะ เตือนตัวเองว่าคุณก็สามารถใช้ประโยชน์จากความคลางแคลงใจในตัวเอง มาผลักดันให้ทำงานได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะ ความหวั่นวิตกเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะจะช่วยให้คุณพยายามมากขึ้น เรียนหนักมากขึ้น หรือไม่ก็มีสมาธิมากขึ้นได้ค่ะ ลองนะคะ คุยกับเสียงด้านลบในใจของคุณดูสิคะว่าสมองนะคะ จะพยายามโน้มน้าวใจให้คุณเชื่อว่าตัวเองทำไม่สำเร็จ เพราะว่ามันไม่ได้อยากให้คุณนะคะ ออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองค่ะ ซึ่งถ้าคุณคอยตามเสียงเหล่านั้นนะคะ คุณก็จะไม่มีทางแสดงศักยภาพที่มีออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ จงแยกให้ออกว่าความคิดไหนที่จริง อันไหนเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเองนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไม่น่าเลือกได้หวยใบที่ถูกรางวัลได้หรอกนะคะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะที่คุณคิดถูก แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องขจัดความคลางแคลงใจในตัวเองไปจนหมดนะคะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จค่ะ แค่ต้องเลิกหลงเชื่อเรื่องโกหกที่สมองพยายามป้อนให้คุณเท่านั้นนะคะ การพินิจพิจารณาเสียงเหล่านี้ค่ะ ให้ลึกซึ้งและถี่ถ้วน จะช่วยคุณเสริมความแข็งแกร่งของจิตใจ แล้วก็ทำให้คุณนะคะ แสดงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้ในที่สุดค่ะ ลองทำดูนะคะในการที่กำจัดความคิดลบๆที่อยู่ในตัวเองค่ะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณค่ะขจัดตัวนี้ได้นะคะ คุณก็จะมีพลังในการที่จะทำงานแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ส่งพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ